มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2557 ณ อาคารอเนกนิทัศน์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2559 มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เป็นมหาวิทยาลัยเปิดที่ใช้ระบบการศึกษาทางไกล เปิดการเรียนการสอนครั้งแรกในปีการศึกษา 2523 ปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจำนวน 33 รุ่น ปริญญาโทจำนวน 21 รุ่น ปริญญาเอกจำนวน 6 รุ่น รวมแล้วกว่า 460,000 คน สำหรับผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชในปีการศึกษา 2557 มีจำนวนทั้งสิ้น 13,879 คน แบ่งเป็นระดับปริญญาตรีจำนวน 12,972 คน ระดับปริญญาโทจำนวน 883 คน และระดับปริญญาเอกจำนวน 24 คน ผู้สำเร็จการศึกษาที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้มีดังนี้ บัณฑิตสาขาวิชารัฐศาสตร์จำนวน 936 คน บัณฑิตสาขาวิชาศึกษาศาสตร์จำนวน 1,273 คน บัณฑิตสาขาวิชานิติศาสตร์จำนวน 1,550 คน บัณฑิตสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพจำนวน 919 คน รวมบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้จำนวน 4,678 คน